เมื่อวานนี้ครับคุณแพทองธารชินวัตรครับนายกรัฐมนตรีครับเสร็จสิ้นภารกิจการร่วมประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือว่าเอเปคครั้งที่ 31 แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของการประชุมอื่นๆด้วยที่เกี่ยวข้องนะครับที่กรุงลิมาสาธารณรัฐเปรูครับในระหว่างวันที่ 14-16 พฤศจิกายนนะครับโดยคุณแพทองธารนะครับพอใจภาพรวมการประชุมทั้ง 3 วันที่ผ่านมานะครับซึ่งก็ได้แลกเปลี่ยนมุมมองกับผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกต่างๆครับโดยได้ย้ำถึงศักยภาพของไทยในเวทีเอเปกครับซึ่งเป็นเวทีระดับโลกว่า ไทยพร้อมนะครับสำหรับการลงทุนและก็ความร่วมมือที่ เป็นการพัฒนาเศรษฐกิจระหว่างกัน แล้วก็มั่นใจว่าการที่ได้มาพูดคุยในครั้งนี้นะครับจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีประโยชน์จากการประชุมมากขึ้นครับโดยเฉพาะการรับความร่วมมือจากประเทศต่างๆนะครับที่ทำได้ง่ายขึ้น และก็ที่สำคัญยังทำให้ทั่วโลกเนี่ยรู้ว่าประเทศไทยเนี่ยมีศักยภาพ ดังนั้นนะครับโอกาสที่จะขยายการค้าการลงทุนในประเทศไทยเนี่ยจึงง่ายขึ้นด้วยนะครับในการเข้าร่วมการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปคครั้งนี้นะครับนายกรัฐมนตรีเนี่ยยังได้มีโอกาสได้ไปพบหารือทวิภาคีกับนางดีน่าเอซิเลียโบลัวเตเซลากานะครับขออภัยครับเซกาลาครับ ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเปรูครับซึ่งเห็นพ้อง กระชับความร่วมมือรอบด้านนะครับพร้อมผลักดันการเจรจาความตกลงเขตทางการค้าเสรีนะครับในให้แล้วเสร็จภายในปี 2568 นะครับเพิ่มในส่วนของการค้าและก็การลงทุนระหว่างกันตลอดจนการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ร่วมกันนะครับส่วนการพบหารือนายสีจิ้นผิงครับประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ก็ได้ยืนยันความพร้อมของไทยนะครับที่จะร่วมมือกับทางจีน ทั้งระดับทวิภาคีและก็พหุภาคีครับโดยเฉพาะการค้าเสรีที่เปิดกว้างนะครับแล้วก็ยึดมั่นในกติกาโลกครับรวมทั้งยินดีในการ ให้ความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด ซึ่งจะร่วมเฉลิมฉลองความสัมพันธ์จีนไทยนะครับครบรอบ 50 ปีในปี 2568 นี้ด้วยนะครับแล้วก็จีนเนี่ยยังยืนยันว่าจะส่งเสริมความร่วมมือต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติกับที่ไทยด้วยครับ